ตอนแรกมันบอกมาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเนี่ยเขาก็โดน เขาโดนเบฟโกรธเนี่ยแล้วเขาโอ้โหเขาเครียดมากเลยเบฟ
โรงแรมเนี้ยดีดีมากแล้วเรามาดึกไปหน่อยมันก็เลยไม่ดีและสิ่งที่ผม ทำให้ผมเสียวสันหลังคืออะไรรู้ปะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Carpark อีกครั้งนะครับใน อี พี นี้จะเป็น อี พี พิเศษนิดหนึ่งนะครับพอดีว่ารถของผมทั้งสองคันเนี่ยยังไม่สามารถทำโปรเจกต์ต่อได้นะครับเสือเนี่ยก็คือรอของจากญี่ปุ่นมาทำโปรเจกต์ body part ส่วนแมวนี่ยังเอาไปซ่อมไม่ได้นะครับเพราะว่าพิธีติดทำรถแข่ง ก็เลยไม่ทันที่จะลงในอาทิตย์นี้นะครับซึ่งผมกับพี่แมนเนี่ยเราคุยกันไว้แล้วว่าภายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราต้องทำคลิปไปได้หนึ่งคลิปนะครับ อี พี นี้ก็เลยเกิดขึ้นมาเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับผมจะพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ตกดินแต่ว่า ผมจะไม่ได้บอกพี่แมนผมจะไม่ได้บอกพี่แมนว่าเราจะไปกันผมจะพาพี่แมนไปโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวนะครับเพราะว่าถ้าชวนแกไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกไม่ไป <laughs> นะเดี๋ยวพาไปแม่งเลยนะครับพาไปทั้งอย่างนี้เลยโดยที่แผนของผมคือผมกล่าวว่าผมจะบอกพี่แมนว่าเราจะไปทำงานหลักเราที่บ้านลูกค้ากันแล้วคราวนี้ ผมก็เป็นห่วงว่าผมจะตั้งแอบกล้องซ่อนกล้องยังไงใช่ไหมผมก็เลยบอกกับแกว่าเดี๋ยวเราไปทำคอนเทนต์ด้วยเลยหาคอนเทนต์ถ่ายระหว่างไปบ้านลูกค้าด้วย
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพาพี่แมนไปทำงาน งานหลักของเขากันวันนี้เราจะไป
เออ
อ่ะไปทำวัดงานอะไรก็ได้เราเราแค่บอกว่าไปวัด บ้านลูกค้าเพื่อให้เราจะได้มีคลิปลง
ถือว่าเป็นการเอาอิมขำๆในเมืองรถติดเอออะไรเงี้ยคอนเทนต์ง่ายๆนะ
อืม อืมแบบเบาๆดูมั่งอะไรเงี้ยเออเรามาลองเราเจอคอนเทนต์แบบหนักๆมาทั้งนั้น
เออก็ดีว่ะ เดี๋ยวเราจะออกกันพรุ่งนี้สี่โมงเย็นนะสี่โมงเย็นจะได้ทันดูพระอาทิตย์ตกพอดีนะครับยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Carpark ด้วยนะครับจริงๆแล้วผมก็อยากพาแกไปพักผ่อนนะแกทำงานผมมาปีนี้หนึ่งปีแล้วแกหยุดอาทิตย์ละวันเองไม่ได้หยุดเยอะแล้วก็ทำงานตั้งแต่เช้ายันมืดต่อ Carpark อีกก็เดี๋ยวไปเที่ยวดีกว่าเนาะจะได้ไม่เครียดเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สี่โมงเย็นเจอกันครับ แบตหมด ตอนนี้ประมาณห้าโมงนะครับผมกลับมาสายนิดนึงเดี๋ยวเอาของมันฉุกเฉินไว้ เผื่อไม่ได้กลับนะ รีบไปหาพี่แมนก่อน กำลังไปหาพี่แมนต้องให้พี่แมนใส่ชุดทำงานไปนะครับเพื่อที่จะให้แกไม่ได้สงสัยนะครับ ใส่ชุดทำงานไปเลย แกกำลังไปเอาของ
สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Carpark นะฮะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะเอารถซิ่งเข้าไปในเมืองกัน ไปเจอรถติดๆมุ่งหน้าไปไหนนะรามอินทราใช่ไหมโอเค
เข้าไปรามอินทรา
เออเดี๋ยวเราจะไปรามที่รามอินทรากัน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันให้เต็มถัง แล้วก็จะดูด้วยว่าเดินทางไปนู่นอ่ะ ไปรามอินทราแล้วก็กลับมาที่นครนายกเนี่ยใช้น้ำมันเท่าไหร่
กี่กิโล
โอเค
อยู่ที่ปั๊มครับพี่แมนกำลังเซ็ตกล้องอยู่นะฮะน้ำมันตอนนี้ประมาณนี้เดี๋ยวจะเติมให้เต็มถังเลย แล้วเดี๋ยวเรา reset อ่าให้เป็นศูนย์แล้วจะเรามาดูกันว่าขับในเมืองเป็นไงนะพี่แมน
อืม
โอเคครับ มี power bank มาปะครับ
ปีมา
โอ้โหแจ๋ว มาวันนี้พร้อมจังวะ ปกติไม่เคยพร้อมเลย
กูเคยไม่พร้อมด้วยเหรอ
โอเค ผมว่าพี่อ่ะบางทีพี่ก็จะไม่พร้อมเอา
เหรอ
ต้องหัดรับมืออะไรให้ทันนะพี่รู้ว่าอะไรที่มันไม่พร้อม
เตรียมตัวรับมือให้ทันพวกคนเจ้าชู้
เตรียมตัวรับมือให้ทันพวกคนเจ้าชู้ต่อไปจะชู้ไม่ได้
ก็เดี๋ยวเป็นดูแค่ห่วงแค่ตรงนี้ แล้วก็ตรงตรงนี้อย่างเดียวอะคู่เนี้ยตรงนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรง่ายยากตรงนี้ หมายลูกค้าเขากลัวว่าตัวนี้ใส่ไม่พอ ขอดูแมปหน่อยได้ปะ
บ้านอะไร แต่แพน
ไม่ไกลเนี่ย สี่สิบโลเองเอ้ยประมาณสามสิบโล
สามสิบโล
โอเค
สามสิบโล
ไกลคิดว่าวันนี้จะขับสักกี่กี่กิโลดี
ประมาณสามร้อย
โอ้โหจริงเหรอ
ใช่สามร้อยกิโลเมตร
โคตรแจ๋วแจ๋ว
เตรียมตัวรับมือให้ทันพวกคนเจ้า
แมนกลัวเมียป่ะผมถามจริง ผมถามหน่อยสมมติว่าพี่กลัวเมียป่ะ
แค่ได้ยินชื่อก็ขนลุกแล้วอะ
จริงเหรอ
แม่ตาคอกนี่แบบว่าเถียงแม่นะเมียตาคอกนี่น้ำตาคาเบ้า
น้ำตาคาเบ้าเลยอ๋อเมียพี่ไม่ดุหรอก แต่แต่โหดใช่ไหม
เจออุปสรรคอย่างหนึ่งคือ ไอ้เหี้ยเอ้ยขึ้นทางด่วนมาแล้ว ไม่มีเงินสดกันทั้งคน ชีวิตแบบ ไอ้เหี้ย
เราทำไงอ่ะ
นัดลูกค้าไว้กี่โมง
หกโมงยี่สิบ
หกโมงยี่สิบตอนนี้
ตอนนี้กี่โมง
หกโมงแล้ว
หกโมงแล้ว
ใช่ต้องวนไปไปทันเหรอวะ
ก็ต้องทันนะพี่เขานะวันนี้จะโดนด่าโดนด่าโดนทั้งคู่อะ
เอาเหรอ โอเคนั่นแหละ มันก็ต้องทันนั่นแหละครับ
รีบไปนะ ต้องไปเลย
สามวิ
เร็ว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  โอ้ยเชี่ยเอ้ย แม่ลงไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยว เห็นอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปกดเงินก่อนไม่มีเงินขึ้นทางด่วนนะไปชลบุรีไม่ใช้เงินสด
หลังจากออกจากปั๊มบูมได้มอบหมายให้พี่แมนดู จี พี เอส บ้านลูกค้าแต่พี่แมนมัวแต่เล่นโทรศัพท์ไม่ยอมดู จี พี เอส เดี๋ยวจะแกล้งขับเลยแม่งเลย
แถวนี้มันไม่มีทางลงเหรอวะ
อ้าวไอ้เหี้ยพี่ดูแมปไงอะ
เนี่ยมันให้ไปลงคูบอร์ด
อีกกี่โลเนี่ยพี่แมน
อีกหกโล
แล้วกี่นาทีถึงเนี่ย
สามสิบ
ฮะ
เนี่ย สิบห้ากิโลเนี่ย
สามสิบนาทีเมื่อกี้จับมาแค่สิบนาทีเองลูกค้ารีบกลับด้วยนะไอ้เหี้ยเขาไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะ
แพน เอาเหรอ
จับอะไรผิดปะเนี่ยพี่
ก็เดี๋ยวแผนก็ที่มึงกดไว้ ไปถึงนู่นอ่ะเกือบพุ่มอ่ะ
เฮ้ยก็โดนนะดิ
เนี่ย
ก่อนออกมาเขาโทรมาถามผมรถจะมาถึงกี่โมง เขาบอกว่าห้ามเกินหกโมงครึ่ง
ก็เนี่ยหกโมงยี่สิบแล้วตอนนี้
เขาเน้นมากเลยอะที่แล้วมันรถมันติดไงวันเนี้ย
ยังไงมันก็ไม่ทันอ่ะถ้าเกิด เราไม่ได้แวะกดตังค์หรือว่าอะไรมันก็ยังไม่ทันอยู่ดีเว้ยยังไม่ทันอยู่ดีเว้ย แต่รถมันติด
คุยกับกล้องหน่อยพี่
อ่า ตอนนี้นะครับนัดลูกค้าไว้หกโมงยี่สิบตอนนี้หกโมงยี่สิบแล้วกูยังไม่ได้ลงทางด่วนเลย นี่กำลังคุยกันอยู่ว่าจะโอ้โหโดนลูกค้าเล่นแน่นอนอ่ะจริงๆ
โอ้ยพี่ไม่ต้องละ โอ้ยพี่ไม่ต้องละ โอ้พูดเอง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พาไปเที่ยวนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พาไปเที่ยวนะครับ อี พี นี้เนี่ยจะพาพี่แมนนะฮะเป็นผู้โชคดีของเรา พาไปเที่ยวที่หนึ่งโดยมีเกมให้เล่นทั้งหมดสามเกมนะฮะพาไปดูกัน โดนกูแน่ อี พี นี้มึงโดนกูแน่
ใช่เหรอเอาดี
มึงโดนกูแน่
แต่กูใส่เสื้อส้มมานะ เหรอ
อี พี นี้นะครับเราจะพาพี่แมนเนี่ยไปเที่ยวกันชื่อชื่อ อี พี ใหม่เราคือช่วงไปกลับถังเดียวนะฮะไกลแค่ไหนไม่กลัวนะครับกลัวอย่างเดียวว่าต้องหมดถังนะฮะเราจะไปกันแบบสุดสายตา
โอ้แล้ว แล้วงานกูยังไม่เสร็จเลยนะ
เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่เลยว่าคืนนี้นอนสบายจะมาบอกงานไม่เสร็จได้ไง
อย่างนี้แหละกูจะได้ หลับอย่างสบายใจ ดีแล้วเมื่อคืนฝืนทำไอ้เหี้ย กูโทรบอกเมียก่อนไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งโทร ไปเที่ยวไปเที่ยวกัน พาไปเที่ยวแบบ สนุกสนุกเดี๋ยวค่อยโทร เดี๋ยวค่อยโทรเดี๋ยวมีเวลาให้โทร กดออกไปเลยแมปบ้านลูกค้าไอ้เหี้ยบ้านใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูกดมั่ว
ก็โทรเลย โทรก่อน
เฮ้ยค่อยโทร
มันเลยระยะไอ้นี้แล้ว
อ่าโทรเลย
ฮัลโหล ไอ้เหี้ยกูโดนหลอกมาเที่ยว ไอ้เหี้ยแล้วกูใส่เสื้อส้มมาไม่มีชุดมาเลยเวฟ อะไรนะเมื่อกี้เธอบอกว่าอะไร นะ ฮัลโหล
แฟนว่าไงพี่ แฟนว่าไง
บอกเดี๋ยวค่อยคุยกันกำลังจะออกไปทำงาน
ผมถามหน่อยสมมติว่าพี่กลัวเมียปะ
แค่ได้ยินชื่อก็ขนลุกแล้ว
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไปหาจุดพักรถก่อนหาจุดพักรถก่อน
เอ๊ะ
เอาดิเฮียเป็นไงล่ะให้ไปคิดกันมา
โอ้บล็อกบล็อกกูยังไม่เสร็จเลย
ไอ้เพิ่งปิดเดี๋ยวต้องปิดเปิดพี่แมนหลังจากนี้จะอยู่ที่ดวงพี่ล้วนๆเว้ยพี่ไม่ต้องซีเรียส ทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงพี่ล้วนๆคลิปจะจบเร็วจบช้าอยู่ที่ดวงพี่ถ้าคลิปถ้าคลิปนานแปลว่าดวงพี่เฮี้ย ถ้าคลิปไม่นานแปลว่าดวงพี่แม่งโคตรดี
นี่นะครับทุกคนโดนเมียด่าชัดเจน ไอ้เหี้ย เห็นไหมกูไม่เคยสะบัดออกคลิปเลยนะไอ้เหี้ย ตอนแรกมันบอกมาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเนี่ยเขาก็โดน
อ่าเข้าสู่เกมที่หนึ่งนะครับอันนี้ผมถือให้เกมนี้ก็คือเราเป็นการเลือกสถานที่นะครับถ้าใกล้เดี๋ยวขับกลับเลยถ้าปานกลางก็ขับกลับไปตรงนั้นถ้าไปตรงไหนแล้วตรงนั้นนะครับถ้าไกลก็คือตามตามนั้นนะพี่แมนนะคุยก่อนนะ
อืม
นะโม โอเคพี่แมนเป็นคนง่ายๆอยู่แล้วนะครับจะมีเบอร์ให้เลือกแบบนี้นะหนึ่งสองสามอ่ะพี่แมน
โอเค
お前はもう死んでいる。
Surprise, motherfucker.
เบอร์หนึ่งสองสามครับหยิบเลย
สองครับ สอง
เอานะมั่นใจนะ
มั่นใจ
มั่นใจนะ
มั่นใจ
เปลี่ยนไม่ได้นะ
อืม
โอเคดึง
ไอ้เหี้ยไหนเอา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 หนึ่งกับสองมาดูก่อน
ตามนั้นนะพี่แมนนี่อันนี้มีสิทธิ์ดูอันอื่นนะให้แมนดูไม่ได้นะมันเป็นตามเกม หลังจากนี้จะอยู่ที่ดวงพี่ล้วนๆเว้ยพี่ไม่ต้องซีเรียส ทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงพี่ล้วน
เอาหนึ่งกับสองมาดูก่อน
ๆนี่ไง
แล้วหนึ่งกับสอง
ตามนี้
ไม่เอาหนึ่งกับสองมาดูก่อน
อืมไม่ได้ดูไม่ได้มันเป็นเกมมันเป็นกฎทุกอันที่พี่พี่ต้องไม่รู้ว่าพี่จะต้องแบบมาพลาดอะไรไปเว้ยมันจะสนุก
โอ้โห กูโดนเลยกูบอกอยู่ว่าแบบไม่มีหรอกพัทยา
ขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนไม่มีอะไรพี่ผมสัญญาผมสัญญาต่อหน้าไฟ ดวงนี้เฮ้ย <laughs> อย่าเพิ่งไปถ้าไฟดับแปลว่ากูโกหก
นั่นไงเห็นป่ะไอ้เหี้ย
ไอ้กูกดเองไงจะโกหกได้ไงล่ะ เข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์ เข้าอุโมงค์ อยู่ทำไมอ่ะ
โทรศัพท์จะปลิวไปดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอาวะ
จริงๆอ่ะตั้งใจมาดูพระอาทิตย์ตกกับพี่แมนสองคนเลยนะกลับมาสวีทกัน
ปุ๋ย
ไอ้เหี้ยจริงๆกลับมาดูพระอาทิตย์ตกเลยแต่แบบ ได้กลิ่นปะ
กินทะเล
ทะเลนั้นมีชีวิตโอ้โห อ่ะตัวเลือกที่หนึ่งคือกินปูเป็นอาหารทะเลแบบจัดเต็ม full course
อืม
เท่าไหร่ก็จ่าย
อืม
กับ choice ที่สองคือข้าวไข่เจียว พี่ต้องเลือกเอาว่า พี่จะได้แดกอะไร
โอเค
บ้างนะ
เดี๋ยวถามเมียก่อน เบฟเลือกเขาหน่อยดิบนหรือล่างได้กินปูเป็นกับได้กินข้าวไข่เจียวอ่ะ ไม่เลือกให้เขาเหรอ งั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาเลือกเองก็ได้เดี๋ยวเขาซื้อนมไปฝาก
<laughs> เมียไม่เล่นด้วย มองเห็นปะวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะวันนี้โอ้นี่ขีดค่าๆไว้เลยนะหนึ่งสองดึง ปิดไว้ไอ้เหี้ยเปิดเลยโอ้
เอาเปิดแล้ว
เอ้ยเฮ้ยชีวิตยังมีอะไรดีๆ อันนั้นคือจุดประสงค์ที่ผมมาเลยเว้ย ผมก็ชอบ หัวกะหรี่ที่เนี่ยเลย
แล้วพยายามมากินปูเป็น
อืม อืมดูดิ เดือดปะ ดู ไปไง อันนี้มันกินได้ทางก้างเลยเหรอครับ หรือไม่ได้ ฮะ อ๋อไม่รู้ไม่เป็นไรไม่รู้ ถามดูเฉย เรียบร้อยนะครับเก็บเรียบนะฮะ เหมือนฝูงแร้งนะครับสองตัวเก็บตังค์ดีกว่าพี่ จะกินอะไรพี่ เอาดิ แม่งกินอะไรเป็นบ้างวะ
ขายยังไงอะครับ
สามอย่างห้าสิบ
จ่ายเงินมาแล้วก็เอาของไปจบ
งั้นเลยเหรอนะ
ไม่เอาผมผมเอาเลยพี่ ปกติพวกนี้เขาเลี้ยงหรือว่าเขาทำตามธรรมชาติพี่
เลี้ยงครับ
อ๋อไม่งั้นมันหาไม่ได้หรอกใช่ไหมเยอะขนาดเนี้ย
ใช่ครับ
และอันนี้คืออะไรพี่อันแรกอะ
กระเพาะไก่ครับ
กระเพาะไก่
ครับ
ว้าว ไม่เคยเห็นนะ มีเห็นแต่กระเพาะปลาไหม
ไอ้เนี่ยจับยากสุดเลย
อันนี้คือตัวอะไรพี่
ไอ้จิ้งหรีดยักษ์
จิ้งหรีดยักษ์
มันจะอยู่ในดินเป็น ขุดไปเป็นแขนนะพี่กว่าจะได้มา
อ๋อ
เนี่ยจับยาก
คนประเทศอะไรชอบซื้ออะพี่ไม่ถึงว่าถ้าต่างต่างชาติอะ
อะไร แมลงเหรอครับคนจีนเหรอครับ
อืม คนจีนชอบลอง
บางทีก็มีรัสเซียด้วยครับแต่น้อยมากครับ
ฝรั่งไม่ค่อยนะพี่นะฝรั่งน้อย อันสุดท้ายนี้จะมีทั้งหมดสามอัน นอนนี่หรือกลับบ้าน นอนนี่หรือกลับบ้าน คือนอนนี่ก็ สามทุ่มสี่สิบแปดแล้วนะครับเราอยู่ที่พัทยา นอนนี่กลับบ้าน หรือเปล่ายิงฉุบหนึ่งสองสามหยิบแล้วหยิบแล้วคว่ำไว้นะ หนึ่งสองสาม เอาแล้วชัวร์นะ ชัวร์นะ โอเคชนะได้เลือก้
เย ย
ชื่อชะ ชื่อชะชื่อชะ จบ อ่า
ไอ้เย้ย
เดี๋ยวนี้เราสองคนจะนอนนี่กันหนึ่งคืนนะครับแล้วพรุ่งนี้เช้าจะกลับกันแต่เช้า จะว่ากันหาที่พักไป
ครับ
ครับพี่ตอนนี้มีห้องว่างไหมอ่ะ
เฮ้ยโรงแรมโคตรหลอนเลยไอ้เหี้ย
หลอนวะ
เออ เหี้ยดูดิ ดูดิ
อันตรายอันตราย ไปไปที่หนึ่ง
ว่าได้นอน
ครับผม
ครับ
ขึ้นห้องกัน อี พี แรกของเราวันนี้ที่มาเป็นไงบ้างทำไมพี่หน้ามันจังเลยวะมาเที่ยวแบบหน้าตาดูแบบไม่สดใสเลย
กูไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรเลยมึงเห็นสภาพกูไหมตั้งแต่เช้า
ล้างขายเนี่ย
จัง
โอ้โหเหี้ยบาป
มันก็สนุกเว้ยถ้าเกิดกูรู้ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดขึ้นมันก็มันก็สนุก
ที่มันไม่สนุกเพราะอะไร
อ่ะ งานหลักก่อน งานหลักกูไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยงานหลักเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเคลียร์ยังไงก็ได้
ไม่ไม่แต่นายบอกว่า
ดีแล้วเมื่อคืนฝืนกันไอ้เหี้ย ก็พูดเอาเท่ไง
อ่ะแล้วไงต่อ
ติดอยู่อย่างเดียวเลยเมียด่าไอ้เหี้ย
จริงเหรอ ก็รู้แหละ
มึงโอ้โหมึงมึงล่อแบบว่าเทปแรกแม่งพามาพัทยาเลยไอ้เหี้ย
อ่ะทำไม ทำไมพัทยามันเป็นอะไรพี่พัทยามันผิดตรงไหนวะ
มันไม่ได้ผิดไงแต่ผิดตรงที่ว่ามากับมึงไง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 
อ่ะแล้วโอเคไหมชอบไหม
ก็ชอบสนุกดีสนุกดีมันก็คือ
ผมอุตส่าห์นั่งคิดทั้งคืนเลยนะเว้ยพี่คอนเทนต์เนี้ยแล้วนั่งนั่งรถซิ่งมาเที่ยวเป็นไงบ้าง
สบายมันก็เหมือนรถบ้านนะขับไปไหนมาไหนใช่ไหมเราขับ แต่โอ้โหแต่ถนนที่นี่แม่งแบบ
เอาเรื่อง
เอาเรื่องอยู่นะ
ถามว่าเหนื่อยไหมก็ก็โอเคอ่ะไม่เหนื่อยมากแต่ก็เหนื่อยอยู่มีความ
ก็ว่าแล้วทำไมเป่าอย่างฉุบชนะกูปุ๊บเลือกอยู่นี่เลย
โอ้โห เอาเพราะพรุ่งนี้เราคุยกันแล้วว่าเราเราจะต้องทำงานปกติแต่พอผมกินข้าวเสร็จผมเหนื่อยตาผมเริ่มปือปุ๊บผมรู้ว่าผมต้องขับรถสองชั่วโมงแม่งไม่ไหววะนอนสู้นอนเร็วๆแล้วพรุ่งนี้ตื่นกลับบ้านดีกว่า
ใช่ อืม มาแบบเนี้ยกูไม่ได้เซอร์ไพรส์มากสุดหรอกคนเซอร์ไพรส์มากสุดคือเมียกูเว้ย
อ๋อสรุปว่าไอ้ที่เรามากันเนี่ยคือเมียพี่ไม่ได้ตกใจเท่าไหร่แต่เมียพี่ตกใจ
ใช่
อันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นหนึ่ง อี พี ที่เราจะ พาไปข้างนอก
อืมถ้าชอบก็ comment บอกกันได้ครับเดี๋ยวก็จะมีมี
เอ่อคอมเมนต์หน่อยถ้ามีเรื่อยๆถ้าไม่ชอบก็คง อี พี สุดท้ายเหมือนกัน
อืม
คือต้องบอกทุกคนก่อนเรามีการคุยกันแล้วเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วเรามีการคุยกันแค่ว่าเดี๋ยวต่างคนต่างไปคิดคอนเทนต์มาคนละหนึ่งอันแล้วเราต้องคุยกันว่าไม่ว่าคอนเทนต์นั้นจะเกิดอะไรขึ้นต้องพร้อมทำทันทีเราคุยกันแค่นี้และให้พี่แมนไปบอกแฟนพี่แมนให้พร้อม
ใช่ อืม
ถูกป่ะเราคุยกันแบบนี้ว่าให้แมนไปบอกแฟนพี่ให้พร้อมเลยนะว่า
ใช่
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันจะมีคอนเทนต์แบบนี้ขึ้นมาซึ่งเราก็ต้องทำให้มันน่าไว้ใจไม่ใช่ว่ามาเที่ยวแล้วก็ไปแอบแบบ
ใช่ อืมใช่ช่อง
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมก็ไม่ดี
ใช่แล้วก็
เดี๋ยวเราจะไลฟ์ไปอย่างนี้ทั้งคืนเลยนะให้เมียพี่แมนดูว่าเรายังอยู่ที่นี่ตลอด
ใช่แต่เราจะอัด อัดไว้สักสิบชั่วโมงแล้วเราก็หลับ
เออ ดวงพี่แม่งโคตรสวยผมพูดตรง
ไม่แต่จริงๆกูว่ามึงก็ล็อกพัทยาไว้อยู่แล้วแหละ
ผมไม่ได้ล็อกพี่ไอ้เหี้ยอะไรมาพูดไม่มีเบอร์หนึ่งสองสามครับหยิบเลย
สองครับ
ผมจะล็อกทำไมพี่ผมทำคอนเทนต์เรียวๆพี่เดี๋ยวแผนพรุ่งนี้เราคือเราจะต้องตื่นประมาณเจ็ดโมงเช้า
อืม
ออกจากเนี้ยเจ็ดโมงครึ่ง
อืม
เดี๋ยวจะขับล้อไปหากาแฟกิน
อืม
บรรยากาศดีๆเช้าๆสวยๆแล้วเราก็ดิ่งกลับบ้านแต่วันนี้ก็ประมาณนี้วันนี้พอแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อยผมก็เหนื่อยพี่วันนี้ทั้งวันเลยเช้าพาแฟนไปหาหมอตกบ่ายมาไอ้นี่อีก
โอเค ใช่
แล้วทำไมมันมีแต่อะไรแบบนี้วะ
มีแต่หนังผีไอ้เหี้ยนี่ก็ผีไว้เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เนี่ยคิงคองไง
เออดูคิงคอง ขนลุกนี่ ผมไม่ได้อะไรนะทุกคน ผมอะ เป็นคนชอบฟัง The Ghost Radio เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อืม
โรงแรมนี้ดีดีมากแล้วเรามาดึกไปหน่อยมันก็เลยไม่ดีและสิ่งที่ผม ทำให้ผมเสียวสันหลังคืออะไรรู้ปะ
นี่กูเพิ่งสังเกตนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยประตูด้วยพี่แมน จริงกูบอกเลยแต่ผมพูดตรงว่าเราเคยบวชมาพี่เคยบวชมาชิแต่ขนลุก ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้แม่
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูไปนึกเรื่องที่กูเคยดูเคยฟัง
โอเคไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจะดูคิงคองนี้นะครับไอ้เหี้ยเปิดมาอืมประมาณนี้ไม่มีอะไรหรอก
อืม
เราเป็นคนเรามาด้วยความบริสุทธิ์ใจเรามาอยู่ด้วย ความมีความสุข
แล้วไม่ต้องควานหาพระก่อนเลย
happy กูมีพระไง <laughs> ทุกคน แล้วก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วย
อืม
กดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกัน
อืมแต่เช้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ ต้องแกล้งบุ๋มสักหน่อยวะเอาคืนสักนิดนึงเอาให้ง่ายแล้วกัน
แช่
เฮ้ยแม่ไอ้เฮีย ไอ้เฮีย
ตื่นได้แล้วเช้าแล้ว
ไอ้เฮียแล้วมันไม่เปลี่ยนที่นอนเขาเหรอฮะ
เร็ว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 
กี่โมงแล้ววะ
go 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 เร็ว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 
กี่โมงแล้วพี่
ตอนนี้เหรอไม่รู้อะ ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบแล้ว
ฮะ
ใช่เจ็ดโมงสี่สิบ
เดี๋ยวแผนพรุ่งนี้เราคือเราจะต้องตื่นประมาณเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้า โอ้โหทำไมตื่นกี่โมงอะ
กูตื่นเมื่อกี้
ไปไปอาบน้ำดิ ไปอาบน้ำ
ไม่กูล้างหน้าแปรงฟันแล้วพร้อมแล้วกูอะ โอเคครับเดี๋ยวเก็บของนะครับ
พอ สายเนี่ยเฮียนัดกี่โมงเนี่ย ไม่เคยมาทันเลยเฮีย ไม่เคยจริงๆนี่ลิฟต์อยู่นี่จะไปไหนล่ะไอ้ Are you ready for tonight? พี่รู้นะครับว่าเกมผมจบแล้ว มันจะมีเกมสุดท้าย อยู่ต่อแล้วเนาะแล้วกลับบ้าน
ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ใครจะอยู่ก็อยู่ฮะ เชี่ยมีสารด้วยวะ เมื่อคืนไม่เห็นมันมืด ตอนนี้ประมาณแปดโมงเช้านะแปดโมงเช้า ถือกัน หมายว่า
เอาไปทำปกไงล่อซื้อ
ดูหน้าปกเลย โอเคครับตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาดู น้ำมันกันนิดนึง อันนี้ขึ้น สิบเจ็ดโลลิตรนะฮะ ยังดีอยู่นะดีเลย แต่ว่า จากเต็มถังนะครับถึงเท่านี้ สามร้อยห้าสิบเก้าโลผมว่าได้เต็มที่อ่ะสี่ร้อยโลคือแด สี่ร้อยโลคือน้ำมันแดงแน่นอน โอเค
ปวดท้อง
ไปขี้ไป โอเคครับเรียบร้อยขอบคุณครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับฝากติดตามช่อง Carpark ด้วยนะครับ อยากเห็นผมไปเที่ยวที่ไหนก็
เฮ้ย